เย็บง่ายใส่สวยช่องสำหรับคนที่ชอบตัดเองเย็บเองใส่เอง คลิปนี้จะสาธิตวิธีการเย็บริมแบบเล็กๆนะคะสำหรับทำระบายแบบนี้ค่ะสำหรับบางคนที่ซื้อตีนผีมาช่วยทำก็รู้สึกว่ายากอยู่นะคะ ลองดูคลิปนี้นะคะ อันนี้แม่นุชใช้ตีนผีเย็บผ้าธรรมดาเลยค่ะ ผ้าตัวนี้ก็ใช้ผ้าคอตตอนนะคะ ความยาวความกว้างตามต้องการได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีเย็บของแม่นุชนะคะ พับเล็กๆเลยค่ะ สังเกตดูนะคะ พับเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ฝีเข็มละเอียดนะคะ อยู่ที่เบอร์สอง ปุ่มขวาสุดและปุ่มกลางหมุนมาอยู่ที่เบอร์สองนะคะ ใช้แบบละเอียดเลยนะคะ จะได้ดูสวยงามค่ะ ค่อยๆประคอง ค่อยๆพับ ค่อยๆเย็บนะคะ เห็นไหมคะว่าแม่นุชจะพับนิดเดียวนะคะ ระยะเย็บหยาบๆเพื่อดึงเป็นจีบระบายก็ตามภาพที่เห็นนี้เลยนะคะ ฝีเย็บจะเป็นแบบหยาบสุดนะคะ ปุ่มบนขวาและกลางจะหมุนมาที่เลขสุดท้ายของปุ่มเลยนะคะ เย็บจนสุดแล้วก็เอามาดึงรูดแบบนี้ค่ะ ค่อยๆดึงค่อยๆรูดแล้วก็จัดให้เป็นระบายที่กำลังสวยดูดีที่ตามที่ตัวเองชอบค่ะ ดึงจนสุดแล้วก็จัดให้สวยงามนะคะ ให้ระบายมีความเท่ากันแล้วก็พอดีทั้งเส้นนะคะ จากนั้นก็เอาไปติดเสื้อไปติดกระโปรงไปติดจุดที่เราต้องการตกแต่งให้สวยงามได้เลยค่ะ